สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระนะครับ และวันนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วกับเทศกาลสงกรานต์เทศกาลแห่งการรอคอยที่ทุกคนอยากจะสนุกสนาน เฉลิมฉลอง และเล่นน้ำสงกรานต์ให้เพลิดเพลินและคลายร้อนกันนะครับ แต่เชื่อได้ว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็ยังคงมีการสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการนำน้ำมาใช้ว่าเราจะนำน้ำอะไรมาใช้ดี และถ้าเกิดน้ำไม่สะอาดอาจจะก่อให้เกิดโรคตามมาได้ โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากปรสิตนะครับ วันนี้ในช่วงคุยกับหมอเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรแพทย์หญิงพัชรพร เตชะสินธนาสาระสมบัติ อาจารย์จากภาควิชาปรสิตวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ที่จะมาพูดคุยและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นน้ำสงกรานต์อย่างไร ให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อปรสิตนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้อยากจะพูดคุยกับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อจากปรสิตเห็นว่าปรสิตมันเป็นคำกว้างๆอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงว่าปรสิตมันคืออะไรครับ
ปรสิตนะคะก็คือสิ่งมีชีวิตเนาะที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในคนได้นะคะก็เหมือนกับพวกของแบคทีเรียเชื้อราไวรัสนะคะแต่กลุ่มนึงเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของปรสิตซึ่งถ้าเราคุ้นเคยกันดีเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับพวกหนอนพยาธิใช่ไหมคะแต่นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของโปรโตซัวแล้วก็แมลงและสัตว์ขาข้อที่อาจจะทำให้เกิดโรคในคนได้ค่ะ
อ๋อมันมีหลายอย่างเลยนะครับอาจารย์แต่วันนี้เราอยากจะพูดเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นน้ำสงกรานต์เราอยากจะรู้ว่าแล้วการเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยมันมีโอกาสติดเชื้อจากพวกปรสิตเหล่านี้ไหมครับ
อ๋อมีค่ะก็คือการเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยก็มีโอกาสที่น้ำเนี่ยจะเข้าจมูกนะคะถ้าเกิดเข้าจมูกก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบของสมองหรือเยื่อหุ้มสมองที่เกิดจากปรสิตบางชนิดได้นะคะถ้าน้ำเข้าตาก็อาจจะมีเรื่องของกระจกตาอักเสบนะคะซึ่งจะพบบ่อยในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะนอกจากนั้นเนี่ยถ้าน้ำเกิดเผลอเข้าปากหรือ แล้วกลืนเข้าไปเนี่ยก็มีโอกาสทำให้เกิดท้องร่วงหรือว่าท้องเสียได้ค่ะ
อืมแล้วปรสิตกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มไหนมันมีชื่อเรียกไหมครับอาจารย์
อ๋อก็กลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นปรสิตที่มีชีวิตอยู่ในอิสระเนาะอยู่ในอย่างอิสระในน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะหรือว่ามีการปนเปื้อนของอุจจาระสัตว์บางอย่างลงไปในน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นปรสิตที่ทำให้เกิดโรคท้องเสียได้นะคะ
อ๋อครับอาจารย์อาจารย์ครับแต่ถ้าเกิดมันเผลอพลาดพลั้งน้ำมันโดนบริเวณใบหน้าหรือว่าเข้าตาหรือเข้าปากเราจะมีวิธีการดูแลรักษาตัวเองเบื้องต้นอย่างไรได้บ้างครับ
ค่ะถ้าเกิดเป็นบริเวณภายนอกเนี่ยแนะนำให้ใช้น้ำสะอาดอย่างเช่นน้ำประปานะคะล้างออกแต่ว่าถ้าเกิดมีการสำลักน้ำเข้าจมูกนะคะแนะนำให้ สั่งน้ำมูกออกแล้วก็ถ้าจะล้างจมูกจริงๆเนี่ยขอให้ใช้น้ำเกลือที่เราหาซื้อได้ตามร้านขายยานะคะน้ำเกลือสะอาดที่ไว้สำหรับล้างจมูกเนาะเพราะว่าน้ำประปาเนี่ยก็ยังมีโอกาสติด มีการปนเปื้อนของพวกอะมีบาพวกนี้ได้นะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะล้างจมูกด้วยน้ำเกลือที่เป็นมีผ่านการฆ่าเชื้อแล้วค่ะ
แล้วอย่างนี้อาจารย์พอจะมีคำแนะนำไหมครับว่าวิธีการเล่นน้ำสงกรานต์เราควรจะเล่นยังไงให้ห่างไกลจากโปรโตซัวที่ทำให้เกิดการติดเชื้อเหล่านี้ครับ
ค่ะก็ฝากไว้หลักๆ2อย่างนะคะอันที่1ก็คือเวลาเราจะเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยเราจะต้องไม่ใช้น้ำที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้น้ำจากแม่น้ำห้วยหนองคลองบึงอย่างเงี้ยนะมาเล่นน้ำกันนะคะเพราะว่ามันก็อาจจะมีโอกาสที่มีการปนเปื้อนของโปรโตซัวที่อยู่ในน้ำได้นะคะแล้วก็อันที่2ก็คือ ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงการสาดน้ำใส่บริเวณใบหน้านะคะเพราะว่าการสาดน้ำใส่บริเวณใบหน้าเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเราสำลักน้ำได้หรือว่าน้ำเข้ากระจกตาหรือว่ามีการเผลอกลืนกินน้ำเข้าไปนะคะก็อาจจะทำให้เกิดการไม่สบายได้ค่ะ
เท่าที่คุยกับอาจารย์นี้ก็คือจริงๆแล้วการติดเชื้อในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยที่เราคิดว่าเล่นสนุกสนานปลอดภัยสาดน้ำใส่กันโครมๆนี้ก็มีโอกาสทำให้เกิดการติดเชื้อโปรโตซัวแล้วทำให้เกิดอาการต่างๆที่ดูฟังดูรุนแรงและก็อันตรายอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะก็อาจจะมีความเป็นไปได้ค่ะ
อย่างนี้ก็เลยอยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับว่าเทศกาลสงกรานต์นี้เราทุกคนควรคำนึงถึงความปลอดภัยเล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีวัฒนธรรมนะครับเลือกแหล่งน้ำที่สะอาดแล้วก็เล่นแบบไม่สาดหน้ากันนะครับเนาะก็จะทำให้เราเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานและปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แพทย์หญิงพัชรพรเตชะสินธนาสารสมบัติอาจารย์จากภาควิชาปรสิตวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่วันนี้เสียสละเวลามาพูดคุยและให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้รอท่านผู้ชมอยู่ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้สอบถามเข้ามาผ่านช่องทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันเดี๋ยวมาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ลูกมีอาการปวดท้องและถ่ายอุจจาระไม่ออก อุจจาระแข็งและแห้ง บางครั้งอาจมีมูกหรือเลือดติดมาด้วยค่ะ หาหมอที่ไหนก็ไม่ดีขึ้นเลย น้องเป็นมาตั้งแต่แรกเกิดแล้วค่ะ พอดีเป็นห่วงเรื่องลำไส้ของน้อง อยากจะพาน้องไปที่โรงพยาบาลศิริราช แต่สิทธิการรักษาของน้องอยู่ที่กุยบุรี รบกวนขอคำแนะนำด้วยค่ะ
ขอแนะนำให้พบกุมารแพทย์ทั่วไปก่อนค่ะ ต้องหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไร ส่วนใหญ่อาจเกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่ค่อยมีกากอาหาร ในรายที่ท้องผูกมากอาจต้องมีการสวนหรือใช้ยาระบายอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
หูฟังแบบกระดูกคอนดักชันมีผลกระทบด้านลบต่อระบบการได้ยินหรือไม่
หูฟังมีผลกระทบต่อการได้ยิน ถ้าใช้อย่างไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะขยายหรือรับฟังเสียงผ่านกลไกใดก็ตาม เช่น ถ้าเสียงดังเกินไป หรือใช้เป็นระยะเวลานานเกินไป อาจส่งผลต่อประสาทหูและการได้ยินในระยะยาวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสต นาสิก ลาลิงส์วิทยาค่ะ
วันนั้นใส่คอนแทคเลนส์แต่หลับระหว่างเดินทางสัก 2-3 ชั่วโมง สันนิษฐานว่าอายแชโดว์น่าจะเข้าตาด้วยค่ะ แล้วบริเวณข้างในหัวตาได้เป็นหนอง ไปร้านขายยา เภสัชให้ยาปฏิชีวนะมากิน แล้วก็ขี้ผึ้งมาใส่ตาค่ะ ยุบแค่เล็กน้อย เป็นมา 4-5 อาทิตย์แล้วค่ะ จะหายไหมคะ
แนะนำให้มาตรวจตาค่ะ ถ้าเป็นตุ่มหนองอาจต้องได้รับการเจาะออกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
ยากินรักษาโรคสะเก็ดเงิน มีส่วนผสมสเตียรอยด์ไหมคะ
ยารับประทานในการรักษาโรคสะเก็ดเงินไม่มีสเตียรอยด์เป็นส่วนผสมค่ะ แต่ในยาทาภายนอกมีสเตียรอยด์ผสมได้และสามารถใช้ได้โดยคำแนะนำของแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
เพศหญิงอายุ 11 ปี หนูมีอาการชอบเลือดค่ะ เห็นเลือดแล้วตื่นเต้นมาก ชอบสี ชอบกลิ่น อยากเห็น แต่ไม่อยากทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายคนอื่น แค่อยากเห็นหรือชอบค่ะ ถ้าเกิดเป็นแผลก็จะเฝ้าดูเลยว่ามีเลือดไหม คือชอบมากค่ะ หนังฆาตกรรมสยองขวัญคือชอบมาก เห็นศพเห็นเลือดแล้วไม่กลัว แต่ก็ไม่ชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้ อาการแบบนี้ผิดปกติอะไรไหมคะ
อาการชอบเลือดเพียงอย่างเดียว โดยไม่มีอาการอื่นร่วม ไม่นับว่าเป็นโรคทางจิตเวชโรคใดโรคหนึ่งโดยจำเพาะ แต่อย่างไรก็ตาม หากหนูไม่ชอบที่ตนเองเป็นแบบนี้ อาจจะลองหลีกเลี่ยง เวลาที่เจอเลือดหรือของที่เกี่ยวกับเลือดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามากันในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพอยากจะสอบถามเข้ามา ก็สามารถส่งมาได้ที่ www.sirirajonline.net ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามานั้น ไปหาคำตอบจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาจากโรงพยาบาลศิริราชมาให้คำตอบกันครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระ ทั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ